สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ FC ค่ะ วันนี้ก็มาดูการเชื่อมมะกรูดค่ะ เป็น EP ที่ 66 ค่ะ FC ค่ะ หลังจากที่ปอกเปลือกมะกรูด แล้วก็ผ่าครึ่งนะคะผ่าครึ่งแล้วก็บีบน้ำ บีบเมล็ดออกเรียบร้อยแล้วค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะผ่าครึ่งตามแนวขวางแบบนี้ค่ะ มะกรูดลูกใหญ่มากเลยค่ะสวยงามเลยค่ะ FC ค่ะ มาเรามาดูการคั้นเกลือเลยค่ะ คั้นเกลือครั้งที่หนึ่งใส่เกลือลงไป3 ช้อนโต๊ะค่ะ บีบบีบบีบนวดบีบมือเบาๆก็ได้ค่ะเดี๋ยวมะกรูดช้ำค่ะ FC ค่ะ เดี๋ยวมะกรูดเราช้ำเนี่ยค่ะเราก็บีบไป นวดไปนิดๆหน่อยๆก็พอ ลดความขมของเปลือกมะกรูดค่ะ นี่ค่ะ พอค่ะเปิดน้ำล้างเลยจ้า ช่วงล้างเราก็นวดไปด้วยค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ บีบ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 นวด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  นี่ค่ะ คั้นเกลือรอบที่หนึ่งเรียบร้อยค่ะ ต่อไปคั้นเกลือรอบที่สองจ้า ใส่เกลือลงไป3 ช้อนโต๊ะค่ะ นวดเลยค่ะ FC ค่ะ พอค่ะล้างออกเลยจ้า ช่วงเราล้างออกเราก็นวดไปด้วยค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ นวดใส่ในน้ำนี่ค่ะ ปึ๊บเปิดน้ำออกเลยค่ะ ต่อไปค่ะ นวดรอบ3จ้า คุณพันก็ ปล่อยน้ำออกเลยค่ะ เพราะว่า มือเปื้อน มือเปียกแล้วไปจับโทรศัพท์ โทรศัพท์จะพังหมดเลยค่ะ FC ค่ะ คุณพันใช้เทคนิคใหม่ นี่ค่ะ นวดครั้งที่3ทีนี้ก็ล้างออก ล้างเลยจ้า บีบไปบีบบีบบีบ ปล่อยน้ำออกเลยจ้ะ ต่อไปล้างครั้งที่1ค่ะ น้ำมาเลยค่ะ พอเราคั้นเกลือ3รอบแล้วเราก็ล้าง3น้ำนะคะ FC ค่ะ ปล่อยน้ำออกเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ล้างน้ำที่2ค่ะ นวดในน้ำต่อเลยจ้า ต่อไปล้างครั้งสุดท้ายจ้า น้ำใสมะกรูดใสแล้วค่ะ FC ค่ะ น้ำใสมะกรูดใสแล้วนี่ค่ะ ทีนี้เราก็บีบขึ้นเลยค่ะ บีบให้สะเด็ดน้ำเลยจ้ะ FC จ้า ทีนี้เราก็จะนำไปเชื่อม เป็นการเชื่อมมะกรูด EP ที่ 66 ค่ะ FC ค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ นี่ค่ะ FC ค่ะ ใส่ในหม้อแล้วค่ะ เตรียมไปเชื่อมแล้วค่ะนี่ค่ะ เตรียมไปเชื่อมแล้วจ้า นี่ค่ะ มาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวคมพันใส่ในหม้อก่อนแล้วค่อยไปตั้งในเตาก็ได้ค่ะ เราจะใส่น้ำดื่มสะอาด 200 มิลลิลิตรค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้า นี่ค่ะ ใส่ลงไปค่ะ เพื่อที่จะรองก้นหม้อไม่ให้ หม้อไหม้นะคะ น้ำดื่มสะอาด 200 มิลลิลิตร ใส่เกลือลงไปจ้า ช้อนพูนเลยจ้า FC จ้า แล้วก็ใส่น้ำเชื่อม ใส่น้ำเชื่อมลงไปค่ะ ใส่น้ำเชื่อมครั้งแรกเนี่ยเราจะใส่ไป 200 มิลลิลิตรนะคะ FC ค่ะ ใส่ครั้งแรก 200 มิลลิลิตร แล้วพอช่วงใกล้จะเสร็จเราค่อยใส่เพิ่มอีก100 มิลลิลิตร ก็จะครบ 300 มิลลิลิตรพอดีค่ะนี่ค่ะ ใส่ไปเลยจ้ะ อันนี้คือหม้อนะคะครูพันนำหม้อมาลอง ใส่น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายกิโลครึ่งนะคะ FC ค่ะนี่ค่ะ เสร็จแล้วเรานำไปตั้งไฟเราใช้ไฟระดับไฟกลางนะคะเดี๋ยวคำพันธ์จะมาอัปเดตให้ดูนะคะ FC ค่ะ EP ที่ 66 ค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ นี่ค่ะ FC ค่ะ ตั้งไฟเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวคำพันธ์จะมาอัปเดตให้กับ FC ดูเป็นระยะระยะนะคะ FC ค่ะมาดู คำพันธ์ทำมะกรูดเชื่อม EP ที่ 66 ค่ะกำลังสวยเลยค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะคำพันธ์จะร้องเพลงให้ฟังนะคะเป็นเพลงสระเอะนะคะ FC ค่ะเป็นเพลงที่คำพันธ์ประพันธ์ขึ้นมาด้วยตนเองค่ะเชิญรับฟังได้เลยค่ะ เอกับอาเออาคือสระเอเอกับอาเออาคือสระเอพวกเรามาเรามามาช่วยกัน ร่วมสร้างสรรค์โรงเรียนให้น่าอยู่เก็บขยะใบไม้ให้น่าดู กวาดเช็ดถูห้องเรียนเป็นเด็กดีลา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  ลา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  ลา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  ลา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  เอกับอาเออาคือสระเอ เอกับอาเออาคือสระเอพวกเรามาเรามามาช่วยกัน ร่วมสร้างสรรค์โรงเรียนให้น่าอยู่เก็บขยะใบไม้ให้น่าดู กวาดเช็ดถูห้องเรียนเป็นเด็กดีลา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  ลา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  ลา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  ลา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 จบแล้วค่ะ สระเอเป็นสระเสียงสั้นผสมระหว่างสระเอกับสระอะคำที่ผสมสระเอเมื่อมีตัวสะกดสระอะจะเปลี่ยนเป็นไม้ตีคูค่ะการอ่านแจกลูกสะกดคำปอเอเปตอเอเตลอเอเลจอเอเจเจดอเจ็ดหอเอเฮเฮดอเฮดปอเอเปเป็นนอเป็นหอเอเฮเฮนอเห็น ลอยเละเลมอเลมตอเอเตเตมอเต็มนี่ค่ะขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะตอนนี้ก็กำลังดูคำพันธ์ทำมะกรูดเชื่อม EP ที่ 66 ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะเดี๋ยวคำพันธ์มาอัปเดต การทำมะกรูดเชื่อมให้กับ FC ดูเป็นระยะระยะนะคะ FC ค่ะ โอ้โห FC ค่ะดูค่ะ มะกรูดเชื่อมคำพันธ์ สวยงามเลยค่ะ EP ที่ 66 ค่ะนี่ค่ะใกล้จะพอแล้วค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ สวยเลิศเลยค่ะ ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เข้ามาซื้อผลิตภัณฑ์มะกรูดเชื่อมมะนาวเชื่อมคำพันธ์ขายกิโลกรัมละ100 บาทนะคะซื้อ2กิโลกรัมแถมครึ่งกิโลกรัมค่ะ FC ค่ะ แล้วก็ค่าส่งก็ กิโลกรัมละ50 บาทค่ะตามที่เราจ่ายไปรษณีย์เลยค่ะขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ FC ค่ะ มาดูมะกรูดเชื่อมคำพันธ์ EP ที่ 66 ค่ะ สวยสวยนี่ค่ะ สวยเลิศเลยค่ะ นี่ค่ะ ได้หนึ่งถาดใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะ FC ค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม มากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มะกรูดเชื่อม EP ที่ 66 ค่ะ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดีค่ะ FC ท่านใดที่จะสั่งซื้อสามารถที่สั่งซื้อได้เลยนะคะ กิโลกรัมละ 100 บาทค่ะ ซื้อ 2 กิโลกรัม แถมครึ่งกิโลกรัมค่ะ FC ค่ะ อร่อยดีมีประโยชน์ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม มากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้องนี่ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ